สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Bee Love Tarot ค่ะ กลับมาพบกับบีเช่นเคยนะคะ คลิปนี้เป็น Random นะคะ ที่มีหัวข้อชื่อว่า นิ่งๆเงียบๆแบบนี้นะคะ เขายังอยากคุยกับคุณไหมนะคะ เดี๋ยวมาลองฟังกันดูนะว่าไพ่ของบีนะคะ จะให้คำตอบอะไรกับเราได้บ้างนะ แต่ก่อนที่จะไปฟังนะคะ บีก็อยากจะบอกว่าเป็นการดูโดยรวมนะคะทุกคน เพราะฉะนั้น ไม่สามารถตรงกับทุกคนได้นะคะ มันอาจจะมีตรงบ้างนะคะ บางส่วนบางช่วงบางตอนนะคะ หรืออาจจะไม่ตรงกับใครเลยก็เป็นไปได้นะคะ เพราะฉะนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังนะคะ รับไปแต่พลังงานที่ดีๆเท่านั้นนะคะ อะไรที่ไม่ดีก็ทิ้งเอาไว้ตรงนี้นะคะ ไม่ต้องเก็บกลับไปนะ เพราะว่าเป็นดวงของหลายๆคนรวมกันนะคะ เพราะฉะนั้น ไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่งนะคะ ยังไงก็ ต้องใช้วิจารณญาณจริงๆนะคะทุกคน เดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานกันก่อนเนาะ พลังงานของคุณนะคะ เป็นแบบไหนนะ เจดกลับหัวนะคะ 10ถ้วย The Tower นะคะ บีมองว่า พลังงานฝั่งของคุณนะคะ เหมือนมีบางสิ่งบางอย่าง นะคะ จบลงไปแล้วนะคะ จบไปแบบช้าๆ เหมือนกับว่างานโปรเจกต์ใหญ่นะคะ ค่อยๆทำเสร็จไปทีละขั้นทีละตอน อะไรแบบนี้ค่ะ ค่อยๆเสร็จไปทีละนิดทีละนิดนะคะ หรือว่าบางสิ่งบางอย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามอะค่ะ เหมือนกับว่าในตอนนี้น่ะ เขาเรียกว่า มีการเปลี่ยนแปลงแบบช้าๆนะคะ ไม่ได้รวดเร็วนะคะ แต่ก็มีการเปลี่ยนแปลงแบบขยับทีละนิดทีละนิดนะคะ เหมือนกับเรื่องของการงานที่บีได้พูดไปแล้วนะ เรื่องอื่นๆก็เป็นแบบนี้ได้เหมือนกันนะคะ พอไพ่เดทอะมันขึ้นมาเนี่ยนะคะ มันจบไปแล้วแหละ แต่มันเหมือนกับว่าถึงแม้จะจบไปแล้วนะ งานนะคะ สมมุติเป็นเรื่องงานนะ ถึงแม้ว่าเรื่องงานน่ะ เรื่องนี้น่ะจะจบไปแล้ว แต่มันก็ยังเหมือนกับว่ามันก็ยังไม่เสร็จสิ้นน่ะ เหมือนกับมันมีบางสิ่งบางอย่างที่มันยังค้างคาใจอยู่ เหมือนกับว่าถ้าแก้ตรงนี้อีกหน่อยนะ มันต้องออกมาดีกว่านี้แน่ๆเลยนะ ถ้าหากว่าเติมตรงนี้อีกนิดนึงนะ มันต้องได้แบบว่า เป็นอะไรที่มันแบบสวยมากกว่านี้แน่ๆเลย อะไรแบบเนี้ยค่ะ เหมือนกับว่า เสร็จสิ้นไปแล้วแหละ แต่มันก็ยังไม่แล้วใจคุณอะไรประมาณนี้นะ บีมองว่าเป็นแบบนั้น แต่ว่ามันก็เป็นความสุขเข้ามาหาคุณนะคะ เพราะว่ามันเป็น10ถ้วยขึ้นมาตรงนี้นะ สิ่งที่มันสำเร็จไปแล้ว สิ่งที่มันเสร็จสิ้นไปแล้วจบไปแล้วอะค่ะ มันเป็นความสุขเข้ามาให้คุณแบบ10ถ้วยอะนะคะ บีมองว่าพลังงานของคุณน่ะ ในวันนี้เป็นพลังงานที่ดีนะคะ แต่แค่มันยังมีบางเรื่องอะค่ะ ที่มันก็ยังค้างคาใจอยู่เท่านั้นเองนะคะ หรือถ้าเป็นเรื่องของความสัมพันธ์อะ มันก็เหมือนกับว่า ความสัมพันธ์นะคะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่จริงๆแล้วเนี่ย มันเคยมีความสุขกันมาก่อนนะคะ ถ้าเป็นความสัมพันธ์นะ จริงๆแล้วมันเคยมีความสุขกันมาก่อน แต่ว่าในตอนนี้เนี่ย จากสถานการณ์ที่นิ่งๆเงียบๆนะคะ ของเขาเนี่ย มันเลยทำให้คุณเองเนี่ยมีความรู้สึกว่ามันจบแล้วหรือยังนะคะ ทำให้คุณมีความรู้สึกว่า มันจะแค่นี้ไหมนะคะ เพราะคุณเองก็มีความรู้สึกว่าก็ยังชอบเขาอยู่นะ แต่ทำไมเขาถึงนิ่งกับคุณจังเลยนะคะ แล้วมันทำให้ความรู้สึกของคุณน่ะที่มีต่อเขานะคะ ค่อยๆลดระดับความรู้สึกลงมานะคะ ถ้าเป็นเรื่องของความรักก็จะเป็นประมาณนี้ ถ้าเป็นเรื่องของการงานก็จะเป็นอย่างที่บีได้พูดไปแล้วนะคะ พลังงานของคุณเป็นประมาณนี้อะนะ เพราะคุณเองก็คือสงสัยละถ้าเป็นเรื่องของความรักน่ะว่าเขาจะเอายังไงกันแน่เนาะ เพราะว่าเขาเองก็นิ่งแบบนี้เนาะ ยังอยากคุยกับคุณอยู่หรือเปล่านะคะ ยังอยากมีคุณอยู่ไหมอะไรแบบนี้แล้วก็เป็น เขาเรียกว่าเป็นคำถามที่มันยังค้างคาใจคุณอยู่นะคะ บีมองว่ามันเป็นแบบนี้ นะ แล้วดูแล้วเนี่ยความสัมพันธ์เนี้ย น่าจะมีปัญหากันมาตลอดอะ แต่ก็มันก็ไม่ได้แก้ไขอะนะ เราไปดูพลังงานฝั่งของเขานะคะ 9เหรียญ กลับหัวนะ 10ดาบ 10ดาบกลับหัวนะ 1เหรียญนะคะ พลังงานของเขาน่ะ เอาตรงๆนะคะ ไม่ค่อยดีเลยค่ะ เหมือนมันมีบางสิ่งบางอย่างหนักอกหนักใจนะคะ อุปสรรคเยอะมากนะคะ แล้วเหมือนกับว่าบางทีอ่ะ มันเหมือนกับ10ดาบที่มันกลับหัวเนี่ย มันเหมือนกับดาบ20เล่มอะปักลงมาที่เขาอะค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันดูจบสิ้น ทุกสิ่งทุกอย่างมันดูทำอะไรไม่ได้แล้ว มันเหมือนกับว่าในตอนนี้คือ มันหมดแล้วจริงๆอะค่ะ มันขยับทำอะไรไม่ได้เลย ลุกไม่ไหวแล้วนะคะ มองไม่เห็น เขาเรียกว่าแสงจากปลายอุโมงค์เลยนะคะ มันดูมันมืดมนไปหมดเลยอะค่ะ นะ แล้วเขาเองก็มีความรู้สึกว่าในตอนนี้ชีวิตของตัวเองคือไม่มีความมั่นคงเลยค่ะ 9เหรียญน่ะที่อยู่ตรงเนี้ยมันก็ไม่เป็นใจแล้วด้วยนะในตอนนี้น่ะ เพราะมันกลับหัวนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างในตอนนี้เขามีความรู้สึกว่าเขาจัดการอะไรไม่ได้เลย ทำอะไรไม่ได้แล้วค่ะในตอนนี้น่ะ มันขยับอะไรไม่ไหวแล้วจริงๆนะคะ ในตอนนี้คืออยากจะพักร่างของตัวเองก่อนจริงๆนะคะ ไม่อยากจะทำอะไรเพราะรู้สึกว่ามันไม่มีแรงบันดาลใจในการทำอะไรเลยนะคะ แต่ ถึงแม้ว่าในตอนนี้พลังงานของเขาจะดูแย่แบบนี้นะ แต่เขายังมีความหวังนะคะ เพราะมันมี1เหรียญขึ้นมาตรงนี้นะคะ มันเหมือนกับว่าในตอนนี้นะชีวิตของเขากำลังมีโอกาสใหม่ๆนะคะ เข้ามาในชีวิตกำลังจะได้เริ่มต้นนะคะ อะไรใหม่ๆที่จะเป็นการเริ่มต้นทำให้เขารู้สึกว่า ชีวิตของเขาอะมันได้ไปต่อชีวิตของเขามันมีอะไรให้เขาได้ทำได้ค้นคว้านะคะแล้วก็ได้เรียนรู้ใหม่ๆเข้ามา หลังจากที่ทุกสิ่งทุกอย่างในตอนนี้มันดูจบสิ้นไปนะคะเพราะพลังงานของเขาในวันนี้คือมันแย่มากนะแต่ว่ากำลังจะมีโอกาสเข้ามาแล้วสิ่งนี้ล่ะค่ะที่จะเข้ามาพลิกฟื้นนะคะทำให้เขามีกำลังใจขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะคะพลังงานของเขาเป็นประมาณนี้นะคะ เรามาดูซิว่าสถานการณ์ในปัจจุบันของคุณหรือสถานการณ์ที่ผ่านไปแล้วของคุณกับเขาเป็นอย่างไรนะคะ แต่บีว่าเขาไม่ค่อยสบายใจนะ มันอึดอัดค่ะความรู้สึกอะนะอึดอัดทำอะไรไม่ได้นะคะเหมือนแบบพูดอะไรก็ไม่ได้คิดอะไรก็ดูแล้วมันก็จะพังไปหมดเลยอะไรแบบเนี้ยแล้วทำให้เขารู้สึกท้อใจขาดความมั่นใจในตัวของตัวเองด้วยนะคะ10ไม้8ถ้วย การนิ่งตอนนี้อะค่ะ ไม่ได้อยากนิ่งนะเอาจริงๆแล้วนะ8เหรียญนะคะ8จับ แต่มันมีกำแพงขึ้นมาทำให้จำเป็นต้องนิ่งแล้วก็ราชาถือดาบนะคะสถานการณ์ของคุณนะคะจากที่บีเห็นตรงนี้นะมันเหมือนกับว่าอย่างที่บีได้พูดไปแล้วนะว่าการนิ่งอะค่ะจริงๆแล้วอะไม่ได้อยากจะนิ่งนะแต่มันมีกำแพงบางสิ่งบางอย่างที่มันเป็นปัญหาเข้ามาในความสัมพันธ์นี้แล้วทำให้มันเกิดอาการที่ว่าขยับไม่ได้นะคะเพราะว่า ทั้ง8ถ้วยอะค่ะแล้วก็8เหรียญที่ขึ้นมาตรงนี้น่ะปัญหาค่อนข้างเข้ามาหลายทางนะคะลุมล้อมเข้ามานะคะทุกทิศทางเลยทำให้มีความรู้สึกว่ามันยากมากเลยอะที่จะแก้ไขสถานการณ์น่ะแต่มันก็เหมือนกับว่าคนที่อยู่ในความสัมพันธ์เนี้ยเอาจริงๆแล้วอะก็ยังไม่ได้อยากที่จะปล่อยมือจากกันยังอยากที่จะประคับประคองความสัมพันธ์นี้ให้เดินไปข้างหน้านะคะเพราะว่า10ไม้ก็ยังอยู่ตรงนี้นะคะแล้วก็ปิดจบด้วย ราชาถือดาบก็ยังเป็นอะไรที่มันก็ยังชัดเจนกันอยู่ในใจอะค่ะแล้วไพ่ใบตรงกลางเนี่ยมันก็ยังเป็น8เหรียญนะคะ ซึ่งมันยังชัดเจนว่าความสัมพันธ์เนี้ยจริงๆแล้วมันก็ยังพัฒนาไปเรื่อยๆถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้รวดเร็วนะคะมันจะไม่ได้มีความสุขเหมือนเดิมหรือมันจะไม่รับการเติมเต็มเหมือนเดิมแต่ก็ยังไม่ได้หายจากกันไปไหนนะคะก็ยังอยู่ตรงนี้ถึงแม้ว่าจะยังนิ่งๆนะคะคุยกันน้อยแต่ว่าจริงๆแล้วน่ะก็ยังไม่ได้ขาดการติดต่อกันโดยสิ้นเชิงนะคะก็ยังมีการคุยกันบ้างนะคะแต่บีมองว่า ปัญหาที่เข้ามาน่ะที่มันเป็นปัจจัยภายนอกนะคะเข้ามากระทบโดยตรงจริงๆทำให้ความสัมพันธ์นี้ค่อนข้างที่จะเดินไปข้างหน้าด้วยกันได้ลำบากนะคะ แต่ก็เหมือนกับว่าก็พร้อมนะที่จะจับมือกันไปนะคะสถานการณ์บีมองว่าเป็นประมาณนี้นะคะแต่ในตอนนี้คือการห่างกันอะมันห่างกันเพราะภาระหน้าที่ห่างกันเพราะสถานการณ์ที่มันจำยอมหรือว่ามันจำเป็นที่ต้องห่างที่ต้องนิ่งแล้วก็เงียบนะคะ พอดูแล้วอะ ฝั่งคุณนะคะ ก็หนักเหมือนกัน แต่คุณเองก็ยังมีความรู้สึกว่ามันก็ยังมีความสุขกับชีวิตของตัวเองนะคะ ในความสำเร็จบางสิ่งบางอย่าง แต่ฝั่งของเขาอะมันดูหมดสิ้นนะคะในตอนนี้ รอแค่เพียงว่าโอกาสใหม่ๆที่เข้ามาน่ะ มันจะสามารถทำให้เขาฟื้นขึ้นมานะคะ แบบทำให้ตัวเองมีความสดใสขึ้น หรือว่ามีความมั่นใจมากขึ้นอะไรแบบนี้นะ เหมือนเขารอโอกาสดีๆตรงนั้นอยู่นะคะ เรามาดูซิว่านะคะ นิ่งๆเงียบๆแบบนี้เนี่ย เขายังอยากคุยกับคุณอยู่ไหมนะคะ สี่ดาบ กลับหัวนะ สามดาบ The Hermit กลับหัว เนี่ยมันมีปัญหาที่มันแก้กันไม่ตกจริงๆนะ The World นะคะ คนทางไกลได้นะคะ ต่างชาติต่างภาษาได้นะ อายุแตกต่างกันได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็9ถ้วย ถ้าดูจากตรงนี้นะคะ จากไพ่ที่ออกมาน่ะ ถ้าถามว่าเขายังอยากคุยกับคุณไหม เขายังอยากคุยกับคุณนะคะ เพราะว่ามันยังมีไพ่ The World ขึ้นมาตรงนี้นะคะ แต่ว่าในตอนนี้มันเหมือนกับว่ามันมีปัญหาเกิดขึ้น แล้วมันเหมือนกับว่าจำเป็นที่จะต้องลอยตัวอยู่เหนือปัญหาก่อน จำเป็นที่จะต้องคุยกันน้อยลงนะคะ มันมีความเจ็บปวดเข้ามาที่ใจอะ ไม่รู้แหละว่าปัญหานั้นจะเกิดจากเรื่องอะไรนะคะ แต่ว่ามันเป็นปัญหาที่มันคิดกันไม่ตก มันเป็นปัญหาที่มันแก้กันไม่ได้ในตอนนี้อะ แล้วมันจำเป็นต้องนิ่งกันไปอะนะ แต่เขาเองก็ยังอยากคุยกับคุณนะคะ ราชาถือถ้วยนะคะ 10 เหรียญนะคะ 1 ไม้ เขายังอยากคุยนะคะ The Chariot ละ แล้วก็มีการอยากที่จะเดินทางมาหาด้วยนะคะ แล้วก็อัศวินถือดาบนะคะ จากไพ่ที่เปิดขึ้นมาเพิ่มตรงนี้นะคะ สถานการณ์อะที่มันนิ่งมันเงียบในตอนนี้ มันเกิดจากการที่คุณน่ะไม่สามารถที่จะแก้ปัญหาที่มีด้วยกันได้ในความสัมพันธ์ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามอะค่ะ แต่มันเหมือนกับว่ามันยากมากๆนะคะ ที่จะแก้ไขในวันนั้นนะคะ แต่เขาเองนะยังอยากที่จะคุยกับคุณนะคะ เขาเองก็ยังอยากที่จะให้เรื่องราวระหว่างเรานะคะ มันมีความสุข เขาเองยังรู้สึกดีกับคุณ เขาเองยังชอบคุณอยู่นะคะ แล้วก็ยังมีความรู้สึกว่าก็ยังพร้อมอะนะ ที่จะฝ่าฟันทุกอุปสรรคร่วมกันกับคุณนะคะ เพราะทั้ง1ไม้ The Chariot แล้วก็อัศวินถือดาบนะออกมาบอกแบบนี้นะว่านะ ไม่ว่าเส้นทางข้างหน้านะคะ จะยากสักแค่ไหนก็ตาม ไม่ว่าเส้นทางข้างหน้าเนี่ย มันจะต้องพยายามสักแค่ไหนก็ตามอะค่ะ หรือว่าเรามีความแตกต่างจากกัน ไม่ว่าจะแตกต่างในด้านอะไรก็ตาม เขาอยากจะบอกคุณว่ามันไม่ใช่อุปสรรคเลยนะคะ เขายังอยากคุยกับคุณ เขายังมี passion ต่อคุณ เขายังมีความต้องการคุณอยู่ แต่ว่าในตอนนี้นะบางสิ่งบางอย่างทำให้เขามีความรู้สึกว่า เขายังไม่สามารถที่จะคุยกับคุณได้เหมือนเดิมนะคะ เพราะว่า10เหรียญเนี่ยมันบ่งบอกถึงความไม่มั่นคงนะคะ อาจจะเป็นใจของเขาที่มันไม่มั่นคงในตอนนี้ก็ได้นะคะ หรือบางสิ่งบางอย่างรอบๆตัวของเขาทำให้เขามีความรู้สึกว่าเขาจำเป็นต้องไปจัดการภาระหน้าที่ของเขาก่อนนะคะ เลยทำให้เขาน่ะมีเวลาให้กับคุณน้อยลงนะคะ หรือว่าบางทีอาจจะแบบว่า ไม่ได้สนใจคุณเท่าที่ควรจริงๆบีมองว่าปัญหาแบบนี้มันสะสมกันมานานแล้วนะคะ เพราะในตอนแรกน่ะมันดูแล้วมันเป็นความมั่นคงมาก การติดต่อสื่อสารคือสม่ำเสมอนะคะ ดูแลกันดีมากๆ แต่พอผ่านไปช่วงระยะเวลาหนึ่งเนาะ มันทำให้มีความรู้สึกว่าสิ่งต่างๆเหล่านั้นน่ะมันก็แปรเปลี่ยนไปนะคะ แล้วการนิ่งการเงียบของเขาอ่ะ คุณก็เลยมีความสงสัยว่าแล้วเขาอ่ะยังอยากคุยไหมนะคะ บีอยากจะบอกว่าเขายังอยากคุยกับคุณนะคะแล้วก็ยังอยากที่จะเป็นอะไรมากกว่านั้นด้วยนะคะเดี๋ยวบีขอเปลี่ยนไพ่เป็นสำรับนี้เพิ่มนะ นะคะ คุณอาจจะมีความระแวงนะคะ อาจจะมีความระวังในตัวของเขานะคะ แบบว่าเหมือนกับไม่รู้แหละว่าเขาอะทำอะไรปิดบังคุณหรือเปล่านะคะ ไม่รู้แหละว่ามันเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่านะ คุณอาจจะแบบสงสัยในตัวของเขานะคะ เพราะว่าบางทีอะความคิดของคุณนะคะอาจจะแบบว่ายังอยู่ในเขาวงกตอะไรแบบนี้นะ เพราะว่าจากที่บีเห็นตรงเนี้ยคือ สิ่งที่เขาคิดและสิ่งที่เขาเป็นในตอนเนี้ยบีมองว่าเขาเองก็กังวลเหมือนกันละค่ะ เขาอยากจะให้สถานการณ์ของเขามันคลี่คลายสักทีอะนะ เขาก็อยากที่จะแบบ เปลี่ยนแปลงสถานการณ์ระหว่างคุณกับเขาอะให้เป็นสถานการณ์ที่ดีอะแต่บีมองว่าในตอนนี้น่ะเขารอคอยให้เวลานั้นมันจบนะคะ เขารอคอยให้เวลาทุกอย่างอะค่ะ มันหมดไปนะคะ แล้วก็แปรเปลี่ยนเป็นเรื่องราวดีๆเข้ามาในความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขา บีมองว่ามันเป็นแบบนี้นะคะ เนี่ยเวลาที่ห่างไกลกันน่ะนะคะ เขาก็คิดถึงคุณนะ คิดถึงช่วงเวลาดีๆที่เรามีด้วยกันนะคะ ไม่ว่าความสัมพันธ์นี้คุณจะเป็นครอบครัวกันไปแล้วหรือยังนะคะ ถ้ายังไม่ได้เป็นครอบครัวบีก็มองว่าความสัมพันธ์เนี้ยค่อนข้างมีความมั่นคงให้กันและกันนะคะ แล้วตอนที่ห่างไกลกันน่ะ เขาก็ค่อนข้างที่จะคิดถึงคุณด้วย เพราะฉะนั้นนะคะ ก็ยืนยันคำตอบเดิมว่าเขายังอยากคุยกับคุณอยู่นะคะ เขาเศร้าและเขาก็เสียใจนะคะ กับทุกเรื่องเลยค่ะ ที่มันเกิดขึ้นในความสัมพันธ์นี้นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างดูแล้วในตอนนี้มันยากมากๆนะคะ แล้วเขาเองก็คือ การที่เขาแบบไม่ได้คุยกับคุณน่ะ เขาก็เหงานะ เขาก็เหงานะคะ แต่มันเหมือนกับว่า เขาต้องพยายามที่จะฝืนใจตัวเองอะบีมองว่ามันเป็นแบบนั้นนะคะ เนี่ยเขายังอยากให้ระหว่างคุณกับเขาเนี่ยค่ะได้กลับมาเดินเคียงข้างกันยังไงเขาก็ยังอยากคุยกับคุณนะคะไม่ว่ายังไงก็ตามอะเขาก็ยังหวังว่าสิ่งที่เขาเคยอธิษฐานเอาไว้นะคะสิ่งที่เขาเคยขอพรเอาไว้สักวันนะคะจะเป็นจริงนะ เขาอยากจะบอกคุณว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาน่ะ ตกหลุมรักคุณตั้งแต่ครั้งแรกที่ได้เจอกันกับคุณเลยนะถึงแม้ว่าบางทีเขาอาจจะไม่ได้แสดงอะไรให้คุณเห็นมากมายนักนะคะ แต่ทุกความรู้สึกของเขาที่ออกมาหรือคำพูดของเขาที่เขาเคยได้พูดกับคุณนะคะมันเป็นคำพูดที่ออกมาจากใจของเขาจริงๆนะคะ แต่เขาก็กังวลนะเขากลัวว่า บางครั้งน่ะ การที่เราเงียบกันไปแบบนี้น่ะเมื่อเราได้กลับมาคุยกันนะคะมันยังจะสามารถเป็นไปได้หรือเปล่านะคะ แต่บีอยากจะบอกว่าเขายังอยากคุยกับคุณนะ นะคะเขายังอยากคุยกับคุณคุณอาจจะได้รับข่าวคราวของเขานะคะจาก คนรู้จักของคุณและก็เขาก็ได้นะคะ มันเหมือนกับว่าตัวของเขาเองนะ ทุกเรื่องอะค่ะที่เคยผ่านมาเขาจริงๆอะอยากจะขอให้คุณอภัยให้กับเขานะคะไม่ว่าเขาจะทำให้คุณรู้สึกอะไรก็ตามน่ะนะเพราะบีไม่รู้ว่าเรื่องราวของแต่ละคนนะคะที่เจอกันในความสัมพันธ์เนี้ยที่ทำให้มันเกิดการรู้สึกมันไม่มั่นคงในใจหรือความเจ็บปวดในใจอะที่จริงแล้วอะสาเหตุหลักๆอะคืออะไรอันเนี้ยบีไม่ทราบเพราะไพ่อะเขาไม่ได้บอกถึงสาเหตุตรงนั้นนะคะแต่เขาแค่บอกว่ามันมีปัญหาจากฝั่งของเขาและทำให้เขาต้องหยุดนิ่งไปในความสัมพันธ์นะคะ ซึ่งเขาก็อยากจะบอกคุณว่าการหยุดนิ่งในตอนนี้เนี่ยเขาอยากจะขอโทษคุณแล้วก็ อยากจะให้คุณน่ะให้อภัยเขาจะได้หรือเปล่านะคะ เขาเสียใจนะแล้วเขาก็เศร้าจริงๆนะคะกับสถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นน่ะนะคะแล้วเขาเองก็เหมือนกับว่าจริงๆแล้วน่ะความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาน่ะมันเป็นความสัมพันธ์ที่มองตาก็รู้ใจกันน่ะนะคะไม่ว่าอีกคนนึงจะรู้สึกอะไรนะคะเมื่ออีกคนนึงน่ะได้เห็นหรือว่าได้ยินเสียงหรือว่าได้สบตาแบบนี้ค่ะก็ทำให้รับรู้ถึงความรู้สึกที่มันอยู่ภายในใจได้แต่เนื่องจากว่าในช่วงนี้ คุณและก็เขาอ่ะไม่ค่อยได้คุยกันทำให้ connection ตรงนั้นน่ะมันก็ถูกตัดขาดออกไปด้วยเนาะ ยังไงเขาก็ยังอยากคุยนะคะเขายังอยากที่จะเดินร่วมเส้นทางนี้ด้วยกันกับคุณนะคะเขายังอยากมีช่วงเวลาดีๆร่วมกันกับคุณน่ะไม่ว่ายังไงก็ตามนะคะไม่ว่าจะเงียบหายไปนานสักแค่ไหนไม่ว่าเขาจะ เกิดปัญหาอะไรขึ้นก็ตามแต่เขานะคะยังอยากคุยกับคุณแต่เพียงแค่ว่าในตอนนี้ เขายังไม่พร้อมนะคะไพ่บอกแบบนี้นะว่ายังไม่พร้อมแต่เขายังอยากคุยกับคุณอยู่นะคะ เราไปดูซิว่านะคะไพ่คำแนะนำในวันนี้หรือว่าพี่นางฟ้านะอยากจะแนะนำอะไรกับคุณนะคะ บางครั้งนะคะ มันเหมือนกับว่า ถ้าคุณเครียดมากๆนะคะ คุณอาจจะต้องผ่อนคลายนะคะ หาเวลาไปพักผ่อนนะคะ หรือว่าหาเวลาที่ทำกิจกรรมที่คุณรู้สึกว่าคุณทำแล้วคุณสบายใจบ้างนะ ความรักของคุณในครั้งนี้นะคะ ถึงแม้ว่ามันจะเหนื่อยนะคะ ถึงแม้ว่าจะรู้สึกไม่สบายใจนะคะ ถึงแม้จะรู้สึกว่ามันท้อนะคะ แต่จริงๆแล้วน่ะ คุณทั้งสองคนน่ะยังมีกันและกันอยู่นะคะ คุณทั้งสองคนนะจะสามารถ จับมือกันแล้วก็ข้ามผ่านอุปสรรคที่เจอกันในตอนนี้ได้นะคะ ความเป็นครอบครัวของคุณน่ะจะได้กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ ความเครียดเนาะ ถ้าในตอนนี้จริงๆแล้วอะ บีก็เห็นแล้วว่าคุณก็เครียด เขาก็เครียดนะคะ มันเหมือนกับว่าในตอนนี้ต่างฝ่ายต่างก็เครียดอะ มันก็เหมือนกับว่าจำเป็นจะต้อง กำจัดความเครียดเหล่านั้นนะคะ ไม่ว่ามันจะเครียดในเรื่องเล็กหรือว่าเรื่องใหญ่ก็ตามอะค่ะ มันเหมือนกับว่าบางครั้งเราต้องปล่อยใจนะคะ ปล่อยสมองเราให้มันสบายๆบ้างนะคะ เพราะว่าบางทีอะการที่เครียดมากจนเกินไปอะมันอาจจะทำให้เราอะมองข้ามบางสิ่งบางอย่างที่มันเป็นความสำคัญในชีวิตได้นะคะ ขอโทษนะคะ คือจริงๆอะตัวของเขาเองนะคะ อยากจะขอโทษกับทุกเรื่องเลยค่ะที่เขาทำให้คุณเสียใจอะ มันเหมือนกับว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ จะต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะ อะไรที่ไม่ถูกใจกันนะคะ อะไรที่ผิดใจกันน่ะ ก็เหมือนกับว่าถ้ามีเวลาได้คุยกันนะ ก็เหมือนกับว่าอยากจะให้ปรับตรงนี้เข้าหากันนะคะ รักยืนยาวนะคะ ถ้าหากว่าสามารถที่จะปรับตรงนี้ได้ ความรักของคุณน่ะ สามารถที่จะอยู่กันไปได้ยาวๆเลยนะคะ อยู่กันไปจนแก่จนเฒ่าเลยนะ ความทรงจำนะคะ ความทรงจำทุกอย่างระหว่างคุณกับเขานะคะ ตัวของเขาเองนะคะ ก็ยังจำทุกเรื่องราวได้เป็นอย่างดีนะคะ แล้วบีก็เชื่อว่าคุณเองก็ยังจำทุกอย่างที่เกี่ยวกับเขาได้เป็นอย่างดีเหมือนกันนะคะ กับดักนะคะ ก็คือในตอนเนี้ย คุณทั้งสองคนน่ะ บีมองว่าการที่คุณยังไม่ลืมเขา การที่คุณยังรอคอยเขาอยู่น่ะ มันก็เหมือนกับว่าคุณเองก็ตกลงไปในกับดักของความรักไปแล้ว ซึ่งเขาเองก็ตกลงไปในกับดักของความรักแล้วเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นความรักในครั้งนี้น่ะ มันก็เหมือนกับว่ามันก็ยากนะคะ ที่จะถอนตัวกันขึ้นมาจากตรงนี้นะคะ แล้วบีอยากจะบอกว่าเขาคนนี้อ่ะ เอาจริงๆแล้วเขาเป็นคนที่มุ่งมั่นแล้วก็ตั้งใจนะ เพราะเขามีพลังงานของ ราชาถือดาบนะคะ เขาเป็นคนที่ค่อนข้างตั้งใจมากๆนะคะ เวลาเขาทำอะไรอะนะ เพราะฉะนั้นน่ะในเรื่องของความรักเขาก็เองก็อยากที่จะใส่ใจให้ดีจริงๆนะคะ แต่ว่าในตอนนี้ คุณอยู่ไกลกันน่ะ บีมองว่าคุณอยู่ไกลกันน่ะ บางคนก็ไกลกันคนละประเทศอะไรแบบนี้ค่ะ มันเลยทำให้ยากที่จะดูแลเอาใจใส่กันได้แบบใกล้ๆนะคะ ก็เลยเป็นอะไรที่ว่าในตอนนี้น่ะ เวลาที่มันมีไม่เหมือนกันเนาะ time zone เวลาที่มันแตกต่างกันนะคะ มันยิ่งทำให้เราเน่ะไกลกันมากขึ้นนะคะ แล้วเขาเองก็เหมือนกับว่าชีวิตในตอนนี้คือมันยุ่งเหยิงวุ่นวายมากๆนะแล้วมันทำให้เขาแบบ ไม่สามารถที่จะแบ่งเวลาได้บีมองว่ามันเป็นแบบนั้นนะเพราะว่าไพ่แปดเหรียญใบนี้อ่ะเหมือนเขาก็แบบพยายามอะค่ะ ที่จะประคับประคองตัวเองเหมือนกันน่ะนะคะ ที่จะพยายามทำให้ตัวเองอะ ดีขึ้น มีความรู้สึกที่เหมือนกับพร้อมอะพร้อมที่จะดูแลความรักด้วย แล้วก็ดูแลตัวเองด้วยดูแลการงานด้วยอะไรแบบนี้ค่ะพอดูแล้วฝั่งเขาน่ะ มันเป๋มากเลยนะคะ แล้วถ้ายิ่งไม่ได้มีใครแบบ คอยอยู่ให้คำแนะนำเขาอะไรแบบเนี้ย มันยิ่งทำให้เขาอะมองไม่เห็นทางข้างหน้าของเขานะคะ มันค่อนข้างที่จะมืดมนนะ เครียดมากนะคะ นะคะ ในตอนนี้ก็เหมือนกับว่าในเรื่องของความรักเนี่ยค่ะ ก็พี่นางฟ้าบอกว่าจำเป็นที่จะต้องมองในมุมมองที่ต่างออกไปนะ แล้วก็ปรับตัวนะคะ แล้วก็ยอมรับกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ บางสิ่งบางอย่างนะคะ ความทุกข์ใจนะคะ ความเศร้าเสียใจนะ ก็จำเป็นที่จะต้องปล่อยทิ้งเอาไว้ข้างหลังเหมือนกันนะ ความรักที่เกิดขึ้นในตอนนี้น่ะ มันเป็นความรักที่ยังไม่ได้ผูกมัดกันเนาะ พี่นางฟ้าบอกว่าคนคนนี้น่ะ บางครั้งเขาอาจจะทำตัวน่าเบื่อไปสักหน่อยนะคะ แต่ว่าตัวของเขาเองน่ะ เป็นคนที่เวลารักใครแล้วอ่ะ เขามีทั้งความมั่นคงแล้วก็ความซื่อสัตย์ให้นะคะ เขาเป็นคนไม่หวานน่ะ บีมองว่ามันเป็นแบบนี้นะ บางครั้งพูดก็เหมือนกับว่ามะนาวไม่มีน้ำอ่ะนะคะ พูดแบบขวานผ่าซากไปเลยอ่ะ ไม่ค่อยโรแมนติกด้วยนะ นะคะ ยังไงเขาก็ยังอยากจะคุยกับคุณนะคะ ความรักของคุณนะคะ ยังไงก็ยังจะต้องได้ดำเนินต่อไปนะคะ มันยังไม่ได้จบแค่การนิ่งในตอนนี้นะ คนรักเก่านะคะ ถ้าใครอะจบกันไปแล้วจริงๆ มันไม่ใช่การแค่การนิ่งหรือว่าการหายอะค่ะ เขาคนนี้ก็จะกลับมาหาคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ คุณและเขาอะยังไงก็ต้องได้เปิดใจเรียนรู้ศึกษาดูใจกันนะคะ True Love ค่ะ ความรักในวันนี้มีพลังงานของรักแท้นะคะ เราบีก็มองว่า มันเป็นแบบนั้นจริงๆ เพราะว่าคุณมี10เหรียญ คุณมี10ถ้วยนะคะ แล้วก็ พลังงานที่ขึ้นมาตรงนี้ทั้ง8เหรียญที่ต้องการทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันก้าวไปข้างหน้าได้อย่างมั่นคง The Chariot ก็ขึ้นมาอยู่ตรงนี้นะคะ 1ไม้อีกต่างหากนะ แล้วก็ยังมีพี่ไพ่ที่ขึ้นมาว่ารักยืนยาวเนี่ย มันก็ชัดเจนนะคะว่าความสัมพันธ์เนี้ย สามารถที่จะเป็นรักแท้กันได้ในอนาคตนะคะ ก่อนที่เขาจะกลับมาคุณอาจจะได้รับสัญญาณบางสิ่งบางอย่างก่อนก็ได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นสัญญาณจากช่องทางไหนก็ตามนะคะถ้าใครมีเซนส์หรือเคยฝันถึงกันก็อาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้นะคะ หรือถ้าไม่ได้มีเซนส์ก็อาจจะได้รับ ข่าวคราวจากคนใกล้ชิดไม่ว่าจะใกล้ชิดกับคุณหรือใกล้ชิดกับเขานะคะหรือผ่านทางช่องทางโซเชียลต่างๆอาจจะเป็นแบบนี้นะคะ อะไรที่ในตอนนี้ควบคุมไม่ได้นะคะคุณก็ต้องปล่อยมันไปก่อนนะไม่ว่ายังไงก็ตามนะคะสิ่งที่เราทำอะไรไม่ได้อะค่ะเราก็ไม่สามารถที่จะจัดการแล้วก็แก้ไขอะไรได้ก็ปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาตินะคะ ในอนาคตอันใกล้นี้นะคะความสัมพันธ์นี้จะเกิดการเปลี่ยนแปลงนะคะ คุณไม่มีอะไรที่จะต้องกังวลนะสำหรับความสัมพันธ์นี้นะ บางครั้งนะคะการที่มีการนิ่งนะคะการห่างกันในความสัมพันธ์เนี่ยมันอาจจะเป็นช่วงจังหวะเวลาหนึ่งในชีวิตเส้นทางความรักของคุณนะคะที่มันจำเป็นต้องเจอสถานการณ์แบบนี้นะคะ Yes นะคะคนคนนี้นะคะจริงๆแล้วเขาคือคนที่ใช่ของคุณแล้วนะคะ แต่แม้ว่านะคะพี่นางฟ้าใบนี้จะบอกว่า yes นะคะแต่ใบนี้ก็บอกว่าอ่ะ yes เหมือนกันค่ะแต่ว่า มีติงมานิดนึงนะคะก็มีเครื่องหมายตกใจนะคะเหมือนกับว่า จริงๆแล้วน่ะพี่นางฟ้าน่ะอยากจะให้คุณน่ะลองถามใจของคุณเองนะคะว่าใจของคุณเนี่ยคิดแล้วก็รู้สึกอย่างไรกับเขาคนนี้กันแน่การที่เขานิ่งไปแบบนี้การที่เขาเงียบไปแบบนี้น่ะคุณน่ะยังรอเขาอยู่หรือเปล่านะคะเขายังเป็นความสุขของคุณไหมนะคะคุณยังชอบเขาอยู่ไหมคุณยัง อยากที่จะให้เขานะคะเป็นครอบครัวของคุณหรือเปล่าหรือว่าคุณอยากที่จะมีอนาคตร่วมกันกับเขาอีกไหมนะคะมันก็เหมือนกับว่าพี่นางฟ้าน่ะต้องการอยากจะให้คุณน่ะแน่ใจนะคะในหัวใจของตัวเองก่อนนะคะ ไม่ว่ายังไงก็ตามนะขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของคุณนะคะแต่บีมองว่าพลังงานในวันนี้คือดีมากนะถึงแม้ว่าพลังงานหลักของเขาจะดูแล้วไม่ค่อยดีก็ตามอะนะคะแต่ว่าเขาเองก็ยังอยากคุยกับคุณถึงแม้ว่าจะหายไปนานสักแค่ไหนแต่เขาก็ไม่เคยลืมนะคะแล้วบีก็มองว่าคุณเองก็ไม่เคยลืมเขาคนนี้เหมือนกันนะคะ แล้วมาดูซิว่ามีลัคนาราศีอะไรบ้าง ธาตุดินนะคะพฤษภกันมังกรธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะคะธาตุไฟเมษสิงห์ธนูธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะส่วนราศีก็มีพิจิกนะคะ ราศีธนูนะคะราศีกรกฎนะ เท่านี้ค่ะ โอเคเท่านี้นะคะครบเรียบร้อยค่ะนี่ก็คือ Random ของเราในวันนี้นะคะบีก็ขอเป็นกำลังใจให้คุณนะสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วนะคะบ๊ายบายค่ะ